สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจ๊ฟองเบียร์นะคะ คลิปนี้นำลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสาม มาฝากกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
มีเจ็ดนะคะลาวพัฒนางวดนี้มีเจ็ดและมีเก้าแน่นอนเอ้ยมีเจ็ดและมีสามแน่นอนค่ะ นะอ่ะแอดมินรีวิวและขออนุญาตนะคะขออนุญาตโชว์ผลงานหน่อยนะแอดมินเรารีวิวแล้วอ่ะนี่ หวยฮานอยนะคะออกแล้วห้าสี่สี่ห้าเจ๊ฟันห้าอันนี้คือเลขทูบนะใครตามเลขทูบวันนี้ถือว่าดวงดีมากๆเลยนะคะใครที่ตามเลขทูบถือว่าดวงดีมากๆเลยได้ห้าสี่สี่ห้าเลยแล้วก็เก้าสี่สี่เก้าออกฮานอยพิเศษด้วยนะคะซื้อห้าสี่ซื้อแต่บนค่ะเอ้าซื้อหวยซื้อบนล่างด้วยเด้อพี่น้องคะซื้อหวยอย่าลืมซื้อบนล่างด้วยนะคะอ่ะสำหรับอันนี้เลขทูบนะเจ๊เขียนให้แล้วห้าสี่เก้าสองเก้าสี่ออกฮานอยพิเศษห้าสี่ออกฮานอยปกตินะคะส่วนเลขสูตรนะคะเข้าแค่นี้นะคะเลขสูตรบอกได้เลยว่าเข้าแค่นี้จริงๆเจ๊บอกเลยว่าทูบอะแม่นกว่าสูตรเจ๊อีกนะทูบแม่นกว่าสูตรเจ๊อีกนะก็เลยงงว่าเอ้ย เป็นอย่างคือบอแม่นเหมือนเลขทูบค่ะพี่น้องคะอ่ะเนาะ บอกได้เลยว่าทูบแม่นกว่าสูตรวันนี้สูตรฟันศูนย์นะคะ ฮานอยฟันศูนย์อ่ะ ทุกคนค่ะ พิมพ์พิมพ์พร้อมมานะคะเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตลงให้ในกลุ่มก่อนนะคะขออนุญาต ให้แอดมินลงให้ในกลุ่มก่อนนะคะอ่ะสวัสดี สี่พันหนึ่งร้อย คนนะคะแคปค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะดีใจจังเลยกดแชร์ให้ด้วยอ่ะแคปค่ะอ่ะ แคปค่ะ อ่ะสาธุนะเดี๋ยวตั้งถ้วยไข่เลยอ่ะ สาธุเด้อมือนี้งามๆค่ะพี่น้องขา มือนี้งามๆเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่น้องขาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องขา สวยๆใครเอามาอะไรไปไว้ตรงนี้เนี่ย สวยๆงามๆเด้อ แคปค่ะสาธุ สาธุใครแคปแล้วพิมพ์คำว่า รวยรวย ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยใครพิมพ์รวยรวยขอให้รวยสมพรปากนะคะสาธุ อ่ะโอเค นะคะเจ๊เห็นหนูไหมคะเห็นค่ะเหนื่อยนะรู้ไหมเออเห็นนะอ่ะหวยลาวแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยรวยใครพิมพ์รวยรวยขอให้รวยรวยสมพรปากเด้อพี่น้องคะ ขอให้รวยรวยสมพรปากนะคะฟันเจ็ดค่ะ ลาวเคียวเจ็ด เคียวหลายค่ะแม่ขาเคียวเจ็ดค่ะ หนูมากหลายเคียวหลายเคียวเจ็ดค่ะตามไปเหอะตามเจ็ดไปเลิศ อ่ะใครจะซื้อหวยลาวพัฒนาจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะบาทละเก้าสิบห้าบ้านรวยโชคบาทละเก้าสิบห้า บาทละเก้าสิบห้า
รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ